อยากได้เก๋งสวิฟมีแนะนำผมไหมครับ ผ่อนถูก
หาพรจักบาท
ห้าพันหกพัน
ห้าพันหกพัน
อ่า
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้น
รถปีใหม่ด้วยนะเอารถปีใหม่ได้บ่
อ่า
เอารถปีใหม่นะ
มีบ่ล่ะว่าจะมีบ่
นี่ปีไหนบ่เกียง
บ่เกียง
บ่เกียงขอเป็นสวิฟ
เออตัวใหม่ๆก็ดีครับคันงบเนี่ย
อ่า ตัวใหม่ๆก็ดี มีมาให้พี่น้องหาคันมือนี่
เออ
หาคันโหลดเอาบ่
โอ้มันต้องอย่างซี่
เออมันมีตกมาถึงตุ๊บต้องมีตัวเลือกใช่ไหม
มันต้องเลือกให้จุกไปเลย
โบแมนเออโบแมนว่ามีขั้นเดียวสองขั้นเบิ่งบ่มวนบ่จุกใจเอานี่มีสีน้ำเงินสีเทาสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีแดงปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับผมเป็น New Suzuki Swift ครับ
อ้าวเจ้าคือขามแท้คือโบเบิ่งทีละขั้น
เอากับเบิ้งที่ละขั้นกับเบิ้งเอานี่เอาสีน้ำเงิน
เออ อ่า
ผ่อนห้าพันตลอดสัญญาครับ
อ่า
ห้าพันตลอดสัญญาเปื้อนนิดนึงเด้อเพราะว่าข้างๆอ่าเสี่ยยะกำลังเฮ็ดปั๊มน้ำมันอยู่ปั๊มปตทเฮียพลสั่งลุยซอน้องจัดเต็มลุยลุยลุยเออกูก็จำไม่ได้หรอกกูก็บอกไปเรื่อย
สโลแกนแล้วอ่ะ
เออนะบอซื้อปั๊มน้ำมันแต่ซื้อปตท
อ่า
เฮียพลสั่งลุยซอน้องจัดเต็ม
อ๋อ
แล้วก็ลุยลุยลุยอันนี้กูเสริมให้
<laughs> เหรอ
กูจำไม่ได้นะแล้วก็สีเทาด้วยอ่าสีเทาโซกสีเทาทางหมานครับแล้วก็สีน้ำเงินเออสีฟ้านะครับนะไฟ ทุกแต่งของแต่งก็คือรถป้ายแดงนั่นแหละครับเอาไปผ่อนห้าพันฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับสีแดงมีให้เลือกสองคันจ้ะนะกับ ฝูงซูซูกิสวิฟ ห้าพัน บาทตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยทุกขั้นตอนบ่เสียค่าดำเนินการบ่เสียค่าใช้จ่ายเด้อนะเพราะว่าพี่น้องทักเข้ามาแหละมีสวิฟให้ดูไหมมีมันเยอะ ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ด้วย เดี๋ยวทักมาแล้วเดี๋ยวให้เซลล์ส่งรูปให้ดูโอเคไหม
โอเคครับ
เอาไปผ่อน ห้าพัน ให้มีตัวเลือกเลือกเอาอยากได้สีอะไรบอเพราะว่าบางคนก็บอกว่าผมไม่ถูกโฉลกกับสีน้ำเงินผมไม่ถูกโฉลกกับสีเทาผมได้แต่สีแดงกับสีแดงเลือกสีแดงเป็นเวลาอ่าเอาฟรีดาวบัตรใบเดียวครับ เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอก เอฟ ซี เสี่ยยะเสี่ยยะรูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับเฟอร์รารี่ติดแก๊สแล้วแชร์ไปเสี่ยยะจัดให้ครับผมแก้ว